สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ พลาดจุดสำคัญไป หมอพรทิพย์ตอบแล้ว ปมคดีเเตงโม คุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภา กล่าวถึงกรณีที่นางภนิดาคุณแม่ของแตงโม แสดงความประสงค์ชัดเจน ไม่ต้องการให้มีการผ่าชันสูตรพลิกศพอีกครั้ง โดยขอให้คุณหมอพรทิพย์ทำการชันสูตรจากรูปภาพที่มีอยู่ พลาดจุดสำคัญไป ทั้งนี้ในฐานะนักนิติวิทยาศาสตร์ เห็นภาพของการชันสูตรก็สามารถพิจารณาองค์ประกอบได้เพียงแค่ส่วนหนึ่ง แต่ต้องมีหลักฐานอื่นในการประกอบด้วย เช่นความเห็นของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับลักษณะของบาดแผล คุณหมอพรทิพย์ยังระบุประเด็นที่น่าสนใจยืนยันว่าคดีเเตงโมนี้พลาดจุดสำคัญไป นอกจากการชันสูตรพลิกศพแล้ว เรื่องพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับสาเหตุที่มาของการพลัดตกจากเรือ เมื่อตกจากเรือ และขณะที่เกิดเหตุในช่วงแรก ทำไมจึงขึ้นจากน้ำไม่ได้ ซึ่งถ้าข้ามการสอบพยานประเด็นนี้ไป การดำเนินการภายหลังก็จะเป็นการยาก ส่วนประเด็นที่มีการย้ายโรงพยาบาลชันสูตรในตอนแรก เมื่อพบศพของแตงโมที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ไปชันสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจนั้น คุณหญิงพรทิพย์บอกว่าถือเป็นสิ่งที่ผิดปกติ เพราะโดยทั่วไปการย้ายโรงพยาบาลชันสูตรในลักษณะข้ามเขตมันเป็นเรื่องแปลก เพราะหากมีโรงพยาบาลในพื้นที่ที่สามารถชันสูตรได้ ก็ต้องปล่อยให้พื้นที่นั้นดำเนินการไป ซึ่งเรื่องนี้มีความสำคัญ เห็นว่าเป็นหลักสากลที่ต้องให้อิสระทางวิชาการแก่นักนิติวิทยาศาสตร์ โดยไม่เข้าไปแทรกแซง ขอขอบคุณข่าวจาก เดอะแบงกอกอินไซด์ ดอท คอม ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ